สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมา ทำหน้า Login นะครับหน้า Login เพื่อที่จะ ตรวจสอบระหว่าง ฐานข้อมูลนะครับที่เราได้สร้างมาแล้ว โดยให้สร้างไฟล์นะครับ login.php source code ไฟล์ของไฟล์ .php นะครับ จะทำงานร่วมกันกับ HTML นะครับก็เลยเราต้องเขียนในภาษา HTML แล้วค่อย เพิ่มนะครับเพิ่มสคริปต์ของ PHP เข้าไป จะประกาศนะครับ HTML head นะครับ title เพื่อที่จะบอกว่าฟอร์มนี้คือฟอร์มอะไรนะครับ นี้เลยตั้งเป็นฟอร์ม login ในส่วนต่อมาก็จะเป็น body ส่วนของ body ก็จะประกอบไปด้วยนะครับฟอร์ม ฟอร์มที่ใช้ในการรับส่งข้อมูล ฟอร์ม name นะครับให้ชื่อว่า ฟอร์ม1ส่วน method ก็จะเป็นการส่งค่าแบบ action นะครับ action ให้ส่งไปที่ นะครับไฟล์ เช็คนะครับ ไฟล์เช็ค login .php ตอนนี้เรายังไม่ได้สร้างนะครับเดี๋ยวเราจะให้ลิงก์ไปที่ไฟล์นี้แหละ ด้านในฟอร์มนะครับจะประกอบไปด้วย login นะครับเป็นข้อความบอกนะครับว่าหน้านี้คือหน้า login หน้า login อ่านลงมาหน่อย ตอนนั้นเราจะมาสร้าง ตารางนะครับ สร้างตารางที่จะเก็บ นะครับ text box แล้วก็ label ต่างๆ ตั้งค่า ตารางก่อน โดยให้มีขนาดของเส้นนะครับ กับหนึ่ง ส่วนสไตล์นะครับก็คือ จะกำหนดให้มีความยาว อยู่ที่300พิกเซลหรือใครที่อยากจะได้มากกว่านั้นก็เพิ่ม เติมลดได้นะครับ ที่ body ในคอลัมน์ที่1นะครับในคอลัมน์ที่1เพิ่ม tr ในคอลัมน์ที่1เราจะให้ใส่ user นะครับ คือสร้าง td ขึ้นมา td user คือข้อความที่แสดงครับบอกว่าเป็น username username นะครับ ส่วน ในคอลัมน์ที่2คอลัมน์ที่2ก็จะให้มี input นะครับก็คือช่องไว้กรอก input โดย input นั้น name นะครับ name เท่ากับ ตั้งชื่อ name ของ input ว่า php username ส่วน type ก็จะเป็น text นะครับ type จะเป็น text id จะเป็น php เหมือนกัน php username ต่อมา ในแถวที่2นะครับ tr ต่อมาเราจะมาสร้าง ในแถวของ password นะครับ password นะครับแสดงข้อความคำว่า password คอลัมน์ที่2ส่วนในคอลัมน์ที่2จะให้แสดง input เหมือนกันช่องไว้กรอกข้อความนะครับ name ตัวนี้จะเป็น php password นะครับ php password ส่วน type จะเป็น password นะครับก็คือจะไม่ให้แสดงจะให้แสดงเป็นดอกจันนะครับจะไม่โชว์ password ส่วนต่อมาจะเป็น ID ของ นี้นะครับก็จะเป็น php password เหมือนกัน php password นะครับ บล็อกก็จะได้ครบแล้ว ใน t body ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เสร็จแล้ว มา br นะครับเป็นวรรคออกมา เราจะมาสร้างปุ่มในการ submit หรือการกดตกลง หลังจากที่เรา คีย์ข้อมูลเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ใช้นะครับ ใช้เป็น submit ใช้ submit name จะเป็น submit ส่วน volume นะครับ volume จะให้เป็น login volume จะแสดงข้อความนะครับแสดงข้อความมาว่าเป็น login save อันนี้เป็นอันเสร็จนะครับ มีแค่นี้เสร็จแล้วไปดูหน้าที่เราจะแสดงกับ ตัวนี้นะครับ ไฟล์ตัวนี้ ผมจะเปิด ขึ้นมาดู ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโดยด้านบน title bar นะครับ ก็จะแสดงฟอร์ม login จากนั้น คำสั่งโค้ดตัวนี้ก็จะบอกว่าเป็นหน้า login ด้านในของตารางนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย username จะมี text box นะครับให้กรอก username นี่ก็จะเป็น password นะครับกรอก password อันนี้ก็จะเป็น ปุ่มนะครับ ปุ่ม button แสดงคำว่า login submit แล้วมีหน้าเช็ค ต่อไปเราก็ค่อยจะไปสร้างหน้าเช็ค login นะครับ